สวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเวลาที่ เจอสมเด็จเนื้อหาที่แบบว่า เคยเห็นเคยสะสมแล้วก็ เหมือนเคยผ่านเข้ามาเนี่ย โหต้องบอกว่า ใจเต้นตุบๆนะครับพี่ <laughs> ใช่ครับ คือกว่าจะวนมาหานะต้องแจ้งก่อนว่ากว่าพระองค์นั้นจะมีโอกาส ได้ผ่านเข้ามาหาผมเนี่ย บางครั้งแล้ว ต้องผ่านไป แบบ บางทีรุ่นลูกก็ไม่เล่นพระนะครับนึกออกไหม พอรุ่นลูกไม่เล่นพระ พระองค์นั้นอาจจะไม่หลุดมาหาใครเลยนะครับก็จะอยู่ตามแผงตามไม่ใช่ตามแผงคืออยู่บนหิ้งพระอยู่ตลอด พอวันวันหนึ่งนะพระได้หลุดมาหาเนี่ย เห็นหลังไหมครับ ใช่ครับอันนี้ FC ฉะเชิงเทรานะครับส่งพระมาให้ผมหลายองค์ นะครับ ผมอัดคลิป มาส่งมา2ท่านนะ ใช่ครับเป็นเพื่อนกันส่งมาอยู่ในกล่องเดียวกันนะครับแต่ว่าผมได้เช่าแค่องค์เดียวองค์นี้ เห็นหลังไหมครับผมให้ดูหลังนะองค์ที่ เป็นพระยุคต้นองค์นี้นะครับกับองค์นี้คือสมเด็จอกคุดนะครับวัดระฆัง นี่ต้องบอกว่าสวยนะครับสวยมากๆเลย คำว่าสวยเนี่ยคืออันดับแรกเลยทรงท่าน ไม่หักไม่กระเทาะนะครับแล้วคาบเนี่ย ไม่ได้แบบ ขึ้นไขดำเหมือนใช้มาหนักนะ โอเคครับ โอ้นี่สวยครับโอเคนะเบื้องต้นเนี่ยถ้าจะดูอกคุด คือจะสังเกตใบหูขององค์พระครับ ชี้ออกด้านข้าง ด้านบนนะครับเห็นไหม ชี้ไปด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ผมให้ดูนิดนึงนะ ถ้าไปเจอผิวเนื้อแบบนี้นะ ผมว่า ลองดูครับ นี่นะครับ ดูคราบผิวดูอายุขององค์พระ เห็นคราบไข่ไหมครับเห็นคราบไข่เห็นผิวเนื้อของท่านไหมครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆัง เห็นไหมครับ แล้วดูคราบแบบรอยหดตัวขององค์พระ ตรงนี้นะครับเห็นไหมรอยหดตัวนะครับ ก็จะมีแบบเป็น รูเข้าไปนิดๆนะครับเป็นรูเข้าไปนิดๆเนี่ย ทำไมถึงบอกว่าเป็นวัดระฆังสังเกตมวลสารขององค์พระไหมครับ มวลสารจุดดำแล้วก็จุดแดงเนี่ย เด่นชัดมากนะครับมวลสารจุดดำจุดแดงเด่นชัดมาก โอเคนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับอกคุดเนี่ยซุ้มของท่านจะ เหมือนโยกไปด้านขวานะ เห็นไหมครับ เหมือนซุ้มเนี่ยเทไปด้านขวา แต่ซุ้มครอบแก้วเนี่ยไม่ได้ห่างจากองค์พระนะ ซุ้มครอบแก้วจะเล็กๆนะครับเนี่ยซุ้มครอบแก้วจะเล็กๆจะต่างจากพระพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์อื่นๆอยู่ นะครับ ตรงหน้าอกของท่าน จะโยมาด้านซ้าย นะครับหน้าอกของท่านจะโยมาด้านซ้าย ทำให้ช่องระหว่าง นี่ครับหัวไหล่นะครับ ด้านขวาเนี่ยเปิดกว้าง ด้านซ้ายแคบ เพราะว่านี่ครับ ตรงหน้าอกของท่านคดไปด้านซ้ายองค์พระ นี่นะครับ คือเห็นเนื้อแบบนี้ก็ โอ้ยนี่คือเนื้อองค์ครูครับ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าหลังเนี่ย แบบเดียวกับองค์นี้เลยนะครับหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นผิวนะต้องบอกว่าผิว ลักษณะเนี่ยแบบเดียวแต่ว่าองค์นี้จะ ดูแบบมีความ เขาเรียกว่า ไม่แข็งเท่ากับองค์นี้นะครับองค์นี้เนื้อจะแบบดู นุ่มตาอยู่นะครับองค์นี้ก็จะดูแบบ แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่ง ต่อนะก็คือซุ้มขององค์พระด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นติดครับ ใช่ไหมเห็นไหม ด้านล่างซุ้มเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นติด คือจะเห็นเหมือนซุ้มวิ่งมาแล้วก็จางหายไป ซุ้มด้านซ้ายเนี่ยวิ่งมาก็จางหายไปแต่ด้านล่างเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นครับ ลองดูนะครับลองดูนะ โอเคนะครับ แสงถือว่า ไม่จ้ามากครับวันนี้แสงไม่จ้ามากก็เห็นสีพระที่ เป็นสีแบบ อมเหลืองเลยนะครับ สีพระเนี่ยเป็นสีอมเหลืองเลยแล้วก็ดูโอ้โหมวลสารนะครับพี่ นี่คือพระเนื้อผิวงานะครับเนื้อผิวงาที่มีวรรณะเนี่ย เหลืองนะครับ มันจะมีเนื้อผิวงาที่มีวรรณะขาว อันนั้นคราบไขคราบอะไรเนี่ยก็คือออกเป็นสีขาวนวลๆ นะจะต่างจากแบบนี้แบบนี้คือคราบไข คราบผิว คือจะเป็นออกอมเหลืองเลยนะ เห็นไหม คราบไขคราบผิวจะเป็นสีเหลืองเลยแต่เนื้อในเนี่ยลองดูนิดนึงครับ องค์นี้ส่องตรงไหนก็ ต้องบอกว่าสุดสุดนะครับสุดจัดเลย ส่องสวยทุกจุดอ่ะ นี่ครับนี่ครับ ตรงเนื้อในขององค์พระคือจะมีลักษณะผิวเนื้อที่ เป็นสีออก ต้องบอกว่า ขาวนวลๆนะ ตรงนี้นะ เมื่อเทียบกับด้านหลังขององค์นี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย ผมจะส่องให้ดูนิดหนึ่งครับว่าใกล้เคียงกันไหมนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ตรงที่รอยหดตัวตรงนี้นะ อันนี้รอยหดตัวนะครับเนี่ยคือรอยหดตัวของพระธรรมชาติขององค์พระนะครับ แล้วผมก็เลื่อนมา นี่เห็นไหมครับ โหย สุดๆนะครับสุดๆด้านหลังองค์นี้นะต้องแจ้งก่อนครับว่า ด้านหลังเนี่ยคือคล้ายๆกับรอยเลี่ยมเดิมนะครับ อาจจะเป็นรอยเลี่ยมเดิมแล้วก็ตรงนี้อาจจะปิดอยู่ครับทำให้ คราบ ตั้งอิ้วตรงนี้ แบบว่าไม่ได้ผิว แห้งแบบนี้นะครับ อันนี้ยังแบบว่าดูแบบ เดิมๆนะ ไม่ใช่เดิมแบบแฉะๆนะครับเดิมแบบแห้งติดนะ ลองดูนะครับลองดูนะ วันนี้อาจจะมี2คลิปนะครับคลิปอกคุดองค์หนึ่งก็คือองค์นี้แล้วก็คลิปเปิดกล่องของ FC ที่ตอนแรกผมบอกว่า เพิ่งส่งมานะครับก็FC ติดต่อมาครับผมไปดูไลน์โอเคครับ <laughs> เป็นชื่อใหม่นะครับมาจากอยุธยานะครับผมก็เลย ยังไม่ได้เปิดแต่พอดีติดต่อทักกลับมาบอกว่าอ๋ออาจารย์ให้ที่อยู่มาโอเคนะครับ ก็ เปิดพระให้ชมได้ครับ2คลิปครับวันนี้ผมอาจจะลง2คลิปคือผมให้ดู สมเด็จอกคุดองค์นี้ก่อนเห็นค่าไหมครับนี่โอ้โห อันนี้คือ โดนปิดอยู่นะครับคราบตั้งอิ๋วเนี่ยโดนปิดอยู่เนี่ย เราจะเห็นเป็น คลื่นเลยนะครับเราเห็นเป็นคลื่นเลยค่อนข้างจะ โอ้คลาสสิกครับ เอาลองหาดูครับพี่ ใช่ลองหาดูครับ องค์นี้นี่ แลง่ายมากๆด้วยสินะครับเป็นพระที่แบบ ดูแบบ ส่องตรงไหนก็แบบ เดี๋ยวผมส่องด้านข้างนิดนึงครับ ผมไล่ส่องด้านข้างนิดนึงครับ ลองดูผิวนะลองดูผิวนะครับ ผิวท่านผิวงาดูแบบ แกร่งนะผิวงาดูแกร่งนะครับ แต่ดูดีๆท่านมีความแบบ ดูแบบนุ่มตานะ ดูคราบดูอะไรเนี่ยดูผิวของท่านนะครับไม่ใช่ว่าแข็งกระด้างนะ ลองดูนะครับ องค์นี้นี่ตรงหดคือหดนะ หดคือหดยุบลงไปเลย นะครับ แล้วดูมวลสารนะครับจุดดำจุดแดงนะครับเม็ดพระธาตุ เห็นไหมครับ ลองดูนะครับตรงแข็งก็คือแข็งนะ ตรงที่หดตัวตรงที่เป็นรอยหนึบรอยอะไรเนี่ย คือจะหดให้เราเห็นเลยนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นแบบยุบยุบนะครับเป็นแบบยุบยุบโอ้นี้ค่อนข้างจะธรรมชาติครับ แต่ถ้ามีอย่างนี้นะครับถ้ามีแบบที่ องค์มีองค์ครูอยู่แล้วนะครับเวลาเราเห็น เราได้ส่อง โอ้คือสิ่งอื่นสิ่งใดเลยคือ ถ้าได้ จับหรือได้สัมผัสองค์จริงนะครับ ต้องบอกก่อนว่า โอ้ยใจเต้นตุบๆนะครับ <laughs> คือผมเห็นสมเด็จมาก็เยอะครับแต่ถ้าองค์ไหนที่เป็นพระถึงยุคเนี่ย คือเราจะมองถึงการแบบ การที่เหมือนได้เห็นสมเด็จโตนะครับ แบบนั้นเลย ใช่ เหมือนได้มองเห็นสมเด็จโตแบบนั้นเลยครับ สวยทุกตรง <laughs> องค์นี้ต้องบอกว่าสวยทุกตรง <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณ FC ฉะเชิงเทรามากๆครับ คือ FC น่าจะเห็นหลังน่าจะเห็นหลังครับเพราะว่า เห็นคราบผิวไหมครับพี่ ผมส่ององค์นี้ผมโชว์องค์นี้บ่อยมากนะครับเนี่ยสมเด็จยุคต้นองค์นี้นะครับ ผมส่องบ่อยมากก็เป็นพิมพ์เทวดาหรือว่าเป็นพิมพ์แบบสะดุ้งกลับก็ได้ครับเนี่ย เป็นทรงพิมพ์เทวดานี่แหละ แต่ว่าด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลัง เห็นผิวไหมครับ โอ้ยเนี่ยสีแบบ อมเขียวนี่ก็สีอมเขียวแต่ว่าตรงนี้เป็นคราบเหมือนปิดเลี่ยมนะครับคล้ายๆกับอาจจะมีรูป นะครับอันนี้มองอาจว่าเป็นมีรูปภาพหรืออะไรปิดอยู่ก่อนหน้านี้ นะครับในช่วงยุคหนึ่งนะน่าจะ เป็นเกือบ100 ปีนะผมว่าตรงที่ปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้เปิดมาในยุคของ FC พี่ชายท่านนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วมี น่าจะคลิป เปิดกล่องน่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผมขออัปโหลดคลิปก่อนนะครับขอบคุณ FC เจ้าของพระมากๆนะครับ มาจากฉะเชิงเทราส่วนอีกพี่ชายท่านหนึ่งนะครับที่ส่งมาน่ะ คือ ที่มาด้วยกันนะครับหน้าพระจะไม่ค่อยสู้ของพี่ชายท่านนี้นะครับ พี่ชายท่านนี้องค์ที่ผมสะสมเนี่ยองค์ที่ผมขอเช่าเนี่ยก็ถือว่า สวยนะครับสวยแต่องค์อื่นๆ ที่ผมส่งรูปให้ดูนะผมก็จะวงให้นะครับว่าองค์นี้ดีนะครับองค์นี้ดีแต่ว่า เป็นโซนของออกต่างวัดอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับ